อนิสง์แห่งกายคตาสติพิขุทั้งหลายกายะคตาสติอันภิกขุรูปใดรูปหนึ่งเจริญแล้วกวระทรมให้มากแล้วกุศลธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งเป็นไปในส่วนวิช,ชาย่อมหลังลงในภายในของภิกขุนั้นเปรียบเหมือนมหาสมุทรอันผู้ใดผู้หนึ่งถูกต้องด้วยใจแล้วแม่น้ำน้อยสายใดสายหนึ่ง ซึ่งไหลไปสู่สมุดย่อมอย่างลงในภายในของผู้นั้นฉะนั้นทิ่ขูทั้งหลายทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทราให้มากแล้วเป็นไปเพื่อความสังเวชมากเป็นไปเพื่อประโยชน์มากเป็นไปเพื่อความเกษมจากโยคะมากเป็นไปเพื่อสติและสัมปชัญญะเป็นไปเพื่อได้ยาณทัศสนะ เป็นไปเพื่ออยู่เป็นสุขในปัจจุบันเป็นไปเพื่อทำให้แจ้งซึ่งผลคือวิชาและวิมุตทำข้อหนึ่งคืออะไรคือกายะ,ะตาสติที่ขุุทั้งหลายทำข้อหนึ่งนี้แลอันบุคคลอบรมแล้วกระทําให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความสังเวชมากย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์มากย่อมเป็นไป เพื่อความเกษมจากโยคะมากย่อมเป็นไปเพื่อสติและสัมปชัญญะย่อมเป็นไปเพื่อได้ยาณทัศนะย่อมเป็นไปเพื่ออยู่เป็นสุขในปัจจุบันย่อมเป็นไปเพื่อทำให้แจ้งซึ่งผลคือวิชาและวิมุตติิกุทั้งหลายทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วแม้กายก็สงบ แม้จิตก็สงบแม้วิตกวิจารณ์ก็สงบทำที่เป็นไปในส่วนแห่งวิชาแม้ทั้งสิ้นก็ถึงความเจริญบริบูรณ์ทำข้อหนึ่งคืออะไรคือกายะขะตาสติทิขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งนี้แลอันบุคคลเจริญแล้วกวระทำให้มากแล้วแม้กายก็สงบแม้จิตก็สงบ แม้วิตกวิจารณ์ก็สงบธรรมที่เป็นไปในส่วนแห่งวิชาแม้ทั้งสิ้นก็ถึงความเจริญบริบูรณ์ภิขุทั้งหลายทมข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วประธรรมให้มากแล้วอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมไม่เกิดขึ้นได้เลยและอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละเสียได้ทำข้อหนึ่งคืออะไรคือ กายะตาสติพิขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งนี้แลอันบุคคลจเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วอกุศนละธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมไม่เกิดขึ้นได้เลยและอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมละเสียได้พิขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งอันบุคคลจเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วกุสลธรรมที่ยังไม่เกิด ย่อมเกิดขึ้นและกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญภัยบูญยิ่งทำข้อหนึ่งคืออะไรคือกายะฆตาสติที่ขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งนี้แลอันบุคคลเจริญแล้วประธรรมให้มากแล้วกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้นและกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญภัยบูญยิ่งทิขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทําให้มากแล้วย่อมละอวิชาเสียได้วิชาย่อมเกิดขึ้นย่อมละอัศมิมาณะเสียได้อนุสัยย่อมถึงความเพิกถอนย่อมละสังโยเสียได้ทำข้อหนึ่งคืออะไรคือกายะคตาสติ พิขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งนี้แลอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมละอวิชาเสียได้วิชาย่อมเกิดขึ้นย่อมละอัศมิมาณะเสียได้อันุสัยย่อมถึงความเพิกถอนย่อมละสังโยชน์เสียได้พิขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไป เพื่อความแตกฉานแห่งปัญญาย่อมเป็นไปเพื่ออนุปาธาปริมิพานทาข้อหนึ่งคืออะไรคือกายะขะตาสติพิขุทั้งหลายทาข้อหนึ่งนี้แลอันบุคคลเจริญแล้วกรธรรมให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความแตกฉานแห่งปัญญาย่อมเป็นไปเพื่ออนุปาธาปริมิพาน ภิขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกวระทำให้มากแล้วย่อมมีการแทงตลอดธาตุมากหลายย่อมมีการแทงตลอดธาตุต่างๆย่อมมีความแตกฉานในธาตุมากหลายทำข้อหนึ่งคืออะไรคือกายะขะตาสติพิกขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งนี้แลอันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้วย่อมมีการแทงตลอดธาตุมากหลายย่อมมีการแทงตลอดธาตุต่างๆย่อมมีความแตกฉานในธาตุมากหลายที่ขูทั้งหลายทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อทำโสดาปฏิผลให้แจ้งย่อมเป็นไปเพื่อทำสกะทาคามิผลให้แจ้ง ย่อมเป็นไปเพื่อทำอนาคามิผลให้แจ้งย่อมเป็นไปเพื่อทำอรหัตตผลให้แจ้งทำข้อหนึ่งคืออะไรคือกายะคตาสติทิ่ขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งนี้แลอันบุคคลเจริญแล้วกฏธรรมให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อทำโสดาปฏิผลให้แจ้งย่อมเป็นไป เพื่อทำสกะทาคามิผลให้แจ้งย่อมเป็นไปเพื่อทำอนาคามิผลให้แจ้งย่อมเป็นไปเพื<น>่อทำอารหัตผลให้แจ้งพิกขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อ<พ><น>ได้ปัญญาย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญแห่งปัญญาย่อมเป็นไป เพื่อความไพ่บู์แห่งปัญญาย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาใหญ่ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาแน่นหนาย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาไพ่บู์ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาลึกซึ้งย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาสามารถยิ่งย่อมเป็นไป เพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเพียงดังแผ่นดินย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญามากย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเร็วย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเบาย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาร่าเริงย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาไวย่อมเป็นไป เพื่อความเป็นผู้มีปัญญาคมย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาช่่าแรกกิเลสทำข้อหนึ่งคืออะไรคือกายคตาสติที่ขุทั้งหลายทำข้อหนึ่งนี้แลอันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อได้ปัญญาย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญแห่งปัญญา ย่อมเป็นไปเพื่อความ,ามไพ่บู์แห่งปัญญาย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาใหญ่ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาแน่นหนาย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาไพ่บู์ย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาลึกซึ้งย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาสามารถยิ่งย่อมเป็นไป เพื sabes, anyway ่อความเป็นผู้มีปัญญาเพียงดังแผ่นดินย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญามากย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเร็วย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาเบาย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาร่าเริงย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาวัยย่อมเป็นไป เพื่อความเป็นผู้มีปัญญาคมย่อมเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มีปัญญาชั่มแรกกิเลสีิขุทั้งหลายชนเหล่าใดไม่บริโภคกายะคตาสติชนเหล่านั้นชื่อว่าย่อมไม่บริโภคอมตะทิขุทั้งหลายชนเหล่าใดบริโภคกายะคตาสติชนเหล่านั้นชื่อว่าย่อมบริโภคอมตะทิขุทั้งหลาย กายคตาสติ ja อัญชนเหล่าใดไม่บริโภคแล้วอมตะชื่อว pues ่าอัญชนเหล่านั้นไม่บริโภคแล้วภิกุทั้งหลายกายคตาสติอัญชนเหล่าใดบริโภคแล้วอมตะชื่อว่าอัญชนเหล่านั้นบริโภคแล้วภิกุทั้งหลายกายคตาสติของชนเหล่าใดเสื่อมแล้วอมตะของชนเหล่านั้น ชื่อว่าเสื่อมแล้วพิขุทั้งหลายกายะคตาสติของชนเหล่าใดไม่เสื่อมแล้วอมตะของชนเหล่านั้นชื่อว่าไม่เสื่อมแล้วพิขุทั้งหลายกายะคตาสติอันชนเหล่าใดเบื่อแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นเบื่อแล้วพิขุทั้งหลายกายคตาสติอันชนเหล่าใดชอบใจแล้วอมตะชื่อว่า อันชนเหล gen, med, ่านั้นชอบใจแล้วพิขุทั้งหลายชนเหล่าใดประมาทกายะขตาสติชนเหล่านั้นชื่อว่าประมาทอมตะพิขุทั้งหลายชนเหล่าใดไม่ประมาทกายะคตาสติชนเหล่านั้นชื่อว่าไม่ประมาทอมตะพิขุทั sixt sixt ้งหลายกายะขตาสติอันชนเหล่าใดหลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นหลงลืม พิคุทั้งหลายกายะคตาสติอันชนเหล่าใดไม่หลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืมพิขุทั้งหลายกายะคตาสติอันชนเหล่าใดไม่ซ่องเสพแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่ซ่องเสพแล้วพิขุทั้งหลายกายะคตาสติอันชนเหล่าใดซ่องเสพแล้วอมตะชื่อว่า อันชนเหล่านั้นซ่องเสพแล้วภิ่กุทั้งหลายกายะคตาสติอันชนเหล่าใดไม่เจริญแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่เจริญแล้วภิกุทั้งหลายกายะคตาสติอันชนเหล่าใดเจริญแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้น,น,นเจริญแล้วภิกุทั้งหลายกายคตาสติอันชนเหล่าใดไม่ทำให้มากแล้ว อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่ anyway. ทำให้มากแล้วพิกุทั้งหลายกายะตาสติอันชนเหล่าใดทำให้มากแล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นทำให้มากแล้วพิกุทั้งหลายกายะตาสติอันชนเหล่าใดไม่รู้ด้วยปัญญาอันยิ่งอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่รู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง ภิขุทั้งหลายกายะตาสติอันชนเหล่าใดรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งีิขุทั้งหลายกายะตาสติอันชนเหล่าใดไม่กำหนดรู้แล้วอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่กำหนดรู้แล้วีิขุทั้งหลายกายะตาสติอันชนเหล่าใดกำหนดรู้แล้ว อมตะชื่อว่าอัญชนเหล่านั้นกำหนดรู้แล้วทิขุทั้งหลายกายคตาสติอั internally. นชนเหล่าใดไม่ทำให้แจ้งแล้วอมตะชื่อว่าอัญชนเหล่านั้นไม่ทำให้แจ้งแล้วทิขุทั้งหลายกายคตาสติอัญชนเหล่าใดทำให้แจ้งแล้วอมตะชื่อว่าอัญชนเหล่านั้นทำให้แจ้งแล้วดังนี้